สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันจะ go inter ฉันจะ go inter ในรอบ2 ปีนะคะทุกคน ก็แวะมาทักทายเฉยๆ เพราะว่า YouTube มันจะตัดสิทธิ์ของปุ้ยแล้วว่ามันแบบไม่มีความเคลื่อนไหวมาหลายเดือนแล้วนะ คุณฉันจะปิดรายได้ของเธอนะอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่น เราก็เลยแบบเราอยู่บ้านแหละนะตอนนี้เราอยู่บ้านแต่ว่า เราลงทะเบียน KETA ผ่านแล้วนะ ปุ้ยลงทะเบียนเมื่อเขาเปิดวันที่1 เมษาใช่ไหมแล้ว เราก็เลยไม่อยากไปจะไปแข่งดึงแข่งลงกับใครอย่างเงี้ยเราก็เลยไปลงวันที่5นะคะแล้วก็ผลอนุมัติแอดพูฟให้เราเมื่อวันที่10เอ้ย11ค่ะนะแอดพูฟให้เราวันที่11เราก็จะไปตุ๊บๆต่อมๆแล้วเพราะว่าแรกๆคนที่ลงเขาบอกว่าภายในแบบ ครึ่งชั่วโมงบ้าง1 ชั่วโมงบ้างที่มันอนุมัตินะแต่ว่า พอตอนที่เราลงมันก็จะตั้ง แบบหลายวันอะนะตั้งแต่เกือบ6 วัน 7 วันอะ ทีนี้ก็เลยแวะมาทักทายกับเพื่อนๆในนี้นะว่ามีใครลงแล้วบ้างมีใครจ้างคนลงหรือเปล่าหรือลงเองหรือเป็นยังไงก็เรามาแชร์คอมเมนต์กันนะว่ามาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะว่าแบบประสบการณ์เป็นไงบ้างแต่ของปุ้ยลงอ่ะก็คือปุ้ยเอาที่อยู่ปุ้ยไป คือจริงๆอ่ะปุ้ยเอาเราต้องไปหาโรงแรมในเกาหลีก่อนนะทุกคนทีเนี้ยก็แอบกังวลไงว่าเราแอบกังวลว่าเราลงทะเบียนเราจองโรงแรมแค่1 คืนนะ เราจองโรงแรมแค่1 คืนเองนะแล้วเราก็ นะแจ้งเขาไปว่าเราจะไป3 วีค 3 อาทิตย์ แล้วก็กำหนดวันเลยมันคือเราก็ต้องแบบแพลนทุกสิ่งทุกอย่างว่าเราจะต้องจัดการธุระทั้งที่เมืองไทยให้เสร็จอะไรเงี้ยเราแอบกระซิบนะว่าเราไปรอบนี้เราจะไปอยู่ยาวๆนะไปโกยเงินนะอยู่ไปอยู่เวอร์วีนะจะไปอยู่ฟาร์มไก่อะไรเงี้ยจะไปอยู่ฟาร์มไก่กับพ่อแต่ว่าพ่อก็แบบมันจะใช่ทางของเธอเหรออะไรเงี้ย ทีนี้ ตัวเองก็ลงไป3 วีคเนาะ พอลงไป3 อาทิตย์ใช่ไหมแล้ว คือว่า กลัวไม่ผ่านทำไมมันไม่อนุมัติสักทีวะอะไรเงี้ยแบบ แล้วเรากลัวว่ามันจะไม่ผ่านเพราะว่าเราจองโรงแรมน้อยเราไปอยู่3 อาทิตย์แต่เราจองโรงแรม เราจองโรงแรมแค่ คืนเดียวนะคือเรามีคำถามมีคำตอบไว้ในใจอยู่แล้วเราว่า เราถ้ามันถามมานะว่าทำไมเธอถึงจองโรงแรม1 คืนอ่ะเราพร้อมที่จะตอบหรืออธิบายได้แต่ว่าเรากลัวว่ามันจะตัดสิทธิ์เราเพียงแค่ว่ามันดูข้อมูลแล้วโดยที่ไม่ถามเราสักคำแล้วมันตัดสินเลยว่าเราไม่ให้เราผ่านอะไรเงี้ยเราก็กลัวแต่ในสุดเราก็ผ่านนะทุกคนคือไม่ต้องกลัวนะแบบว่า คือมัน <laughs> จะถามว่าดวงไหมเราไม่รู้นะทุกคนไม่รู้ว่าเกี่ยวกับดวงหรือเปล่าแหละแต่ปุ้ยก็เชื่อลึกๆแหละว่าดวงก็ดวงว่าอะไรเงี้ย คือดวงเราก็แอบไปดูดวงนะสายมูมานิดนึงเนาะเราแอบไปดูดวงมาแล้วว่า เราสายงานต่างประเทศเราเด่นมากยังไงเราก็ต้องได้ไปต่างประเทศแน่นอนอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบมั่นใจแบบ 90% เลยว่ายังไงเราก็เข้าได้แหละอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยกังวล มาถึงเรื่อง เราไม่รู้เราคิดว่าทุกคนที่อยากจะไปเกาหลีคือศึกษาสุดฤทธิ์แหละว่าเมื่อไหร่ประเทศจะเปิดแล้วเขาลงยังไงอะไรยังไงคือทุกคนมันมีให้ศึกษานะทุกคนมันมีให้ศึกษามันมีให้ลงปุ๊บก็ลงตามเขาเนี่ยดูรีวิวเยอะๆว่าเขาวิธีการยังไงอะไรยังไง นั่นแหละแต่ว่าโอ้โหมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วอีกอย่าง พอหลังจากที่รู้ว่ามันอนุมัติแล้วใช่ไหม หลังจากที่รู้ว่ามันอนุมัติแล้วเราก็ รีบดูตั๋วเลยค่ะ เรามีเวลาเตรียมตัวเยอะนั่นคือเราก็รีบซื้อตั๋วไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าถ้าเราซื้อตั๋วกระชั้นชิดนะมันจะทำให้ตั๋วราคาแพง มันทำให้ตั๋วราคาแพง ประมาณนั้น ก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่คลิปต่อไปดีไหม ขอกิน กาแฟกับไข่ต้มก่อนนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ถ้าปุ้ยได้เข้าเกาหลีอีกรอบนึงก็คือปุ้ยก็ จะไปทำงานเดิมนั่นแหละ จะไปทำงานนวดเหมือนเดิม แต่จะทำงานสัก3เดือนหรือ1ปีดูก่อนนะสถานการณ์แบบตม.ลงหนักแค่ไหนหรือว่าตม.เข้มไหมน่ากลัวเราก็จะ ไปอยู่ฟาร์มไก่กับพ่อสักพักแล้วก็ค่อยกลับมานวดต่ออะไรเงี้ยค่ะเราดู ต้องดูสถานการณ์นะแต่ว่าถ้าเพื่อได้ไปทำงานเกาหลีเพื่อก็ต้องทำคลิปต่อเนื่องเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็จะเล่าประสบการณ์ชีวิตประจำวันให้ฟังเหมือนเดิมค่ะแต่ที่อยู่บ้านนะถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่า คือมันมีความเราหมดไฟด้วยที่เราห่างหายไปจากวงการ YouTube ก็คือแบบว่า เราหมดไฟหนึ่งเราเครียดกับเด็กๆที่บ้านความวุ่นวายแบบเด็กที่บ้านมันปวดประสาทเราแล้วเราไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลยคือเราหงุดหงิดมันทำให้เราหงุดหงิดทั้งวันเราไม่มีไอเดียที่จะคิดทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นแต่เราก็เล่น TikTok นะเล่น TikTok ที่คอนเทนต์สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็ยังไม่ได้อ่ะมันต้องมีอารมณ์จริงๆนะถึงจะทำพวกเรื่องพวกนี้ได้มันต้องตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP ต่อไปนะคะทุกคนว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรอยากแชร์ประสบการณ์อะไรอยากให้ปุ้ยมาเล่าให้วิธีการนู่นนี่นั่นทำยังไงบ้างเดี๋ยวปุ้ยจะมาแชร์ให้ฟังเป็นปุ้ยจะเริ่ม <laughs> พยายามคิดคอนเทนต์ขึ้นมานะคะว่าทุกคนอยากรู้เรื่องอะไรบ้างเนาะ หรืออยากรู้เรื่องคนสนใจเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวปุ้ยจะมาแชร์ให้ฟังก็ปุ้ยไม่ใช่กูรูหรือผู้รู้แบบแจ่มแจ้งอะไรนะแต่คือส่วนมากคลิปของปุ้ยก็จะแบบจากประสบการณ์ของตัวเองความรู้ที่ตัวเองแบบรับรู้มาก็จะมาแชร์ในช่องนี้มากกว่านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ